สวัสดีครับผมบอลจาก Patteera ไอ ที นะครับ วันนี้ รถ AION V นะครับมาติดตัวกล้อง Omni เอ็กซ์ แปดร้อย หรือ Omni สี่ เค ตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือมันหมุนได้ตอนที่เราจอดรถดับเครื่องอยู่ มาดูไออุปกรณ์ตัวนี้กันก่อนว่าถ้าเราต้องการให้กล้องมันหมุนได้ตอนที่เราจอดรถเนี่ย นอกจากจะมีกล้อง มาอย่างเดียวแล้วเนี่ย จะต้องมีอะไรอีกนะครับ เราต้องมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้คือโมดูล สี่จี นะครับของ เจ็ดสิบ ไมล์ตัวนี้ก็จะเป็นโมดูลที่ใส่ซิม และก็สามารถทำให้กล้องทำงานได้แม้กระทั่งตอนเราจอดรถดับเครื่องนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นตลับแบบนี้นะครับ ต้องใส่ซิมเอาไว้ด้วย เราถึงจะดูแบบออนไลน์ได้นะครับ และคุณสมบัติของมันก็คือทำให้กล้องทำงานตอนจอดรถได้ และเมื่อมันมาคู่กับตัวกล้อง Omni มันก็ทำให้กล้องเนี่ยสามารถหัน detect วัตถุตอนที่เราจอดรถได้ด้วย หมายความว่าเราจอดรถดับเครื่องอยู่อย่างเงี้ย กล้องมันเห็นคนเดินอยู่ข้างหน้า พอมีพฤติกรรมประหลาด กล้องมันจะเริ่มหัน detect ตาม คนเดินไปทางนี้กล้องมันก็จะหมุนตาม คนเดินไปทางนี้กล้องมันก็จะหมุนตาม ดังนั้น ความปลอดภัยมันก็จะมีมากขึ้น แต่ เราต้องใช้สายชุดนี้ด้วยสำหรับตอนจอดนะครับ สายชุดนี้ก็จะต้องเข้าด้วยระบบฟิวส์เพราะว่ามันเป็นสายไฟเปลือยๆมา ดังนั้นการที่เราจะติดตั้ง สายชุดนี้ในกลุ่มของรถไฟฟ้า นอกจากมีอุปกรณ์แล้วยังต้องมีการประสานกับศูนย์บริการก่อนว่าเราจะติดตั้งกล้องโดยวิธีการใช้ ชุด fuse tap แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะต่อไปที่ fuse box โดยตรง เราไม่ได้ตัดต่อสายไฟของตัวรถ แต่ว่าใช้ชุด fuse tap เชื่อมกับ fuse box โดยตรง ดังนั้นต้องมีการยืนยันจากศูนย์ว่าทำแบบนี้แล้วคุณจะไม่ตัดประกันของรถลูกค้านะครับ ให้เป็นลายลักษณ์อักษรไว้ save ตัวเราไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งตัวนี้กันว่าเราติดตั้งตัวนี้แล้ว ใช้งานยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปสองอย่างหนึ่งต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้สองต้องมีคำยืนยันจากศูนย์ว่า เราทำได้ สาม จะใช้ตัวนี้ต้องมีซิมรายเดือนมาเสียบด้วย อย่าลืม AION V คันนี้นะครับ ลูกค้าได้ประสานกับศูนย์ได้รับคำยืนยันแล้วนะว่า สามารถทำได้นะครับโดยที่ ร้านที่ทำเนี่ยต้องไม่มีการตัดต่อสายไฟซึ่งเราไม่ได้ตัดต่อสายไฟอยู่แล้วนะครับมีลายลักษณ์อักษรชัดเจนว่าทำได้นะครับตำแหน่งของกล้องนะครับคันนี้ เลือกตำแหน่งตรงกลางสาเหตุที่ต้องเลือกตำแหน่งตรงกลางเพราะว่าเวลาที่กล้องหันมาเนี่ย จะหันมาใช้ฟังก์ชันเซลฟี่ได้ด้วยนะครับจะหันกลับไปทางนู้นก็ได้ไม่มีอะไรบังนะครับดังนั้นใครเลือกกล้อง Omni เอ็กซ์ แปดร้อย หรือกล้อง Omni สี่ เค ตัวเนี้ยอย่าไปคิดว่าวางตรงนี้แล้วมันเกะกะ เวลาที่เรามองขับรถเนี่ยเรามองด้านล่างเรามองด้านแนวฝากระโปรงไม่มองตรงนี้หรอกตรงนี้แค่อุปทานว่ามันเกะกะเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยติดกล้องตรงนี้แล้วมันเกะกะไปเลือกรุ่นอื่นติดซ่อนๆไว้ตรงนู้นหรือเลือกกล้องรุ่นที่ไม่มีจอที่เขาชอบโฆษณากันอยู่ก็ได้ นะครับกล้องตัวเนี้ยฟังก์ชันมันเป็นแบบนี้ ฟังก์ชันมันหันไปหันมาได้มีจอแสดงผลมีปุ่มที่เราต้องเอื้อมกดนู่นนี่นั่นได้ดังนั้นให้มันอยู่ตรงกลางและอยู่ ใต้กระจกมองหลัง มันถึงจะดีที่สุดนะครับใช้งานกล้องถึงระดับสูงสุดแล้ว อย่าไป นู่นนี่นั่นกับตัวกล้องเยอะให้กล้องมันทำงานได้ตามฟังก์ชันที่มันมีนะครับเช่นเดียวกับคนที่เลือกกล้อง สี่ เค แต่บอกอยากได้ เฟรมสูงๆไปลดลงให้เป็น Full เอช ดี อันนั้นนะไม่มีประโยชน์คุณซื้อกล้อง สี่ เค มาแต่คุณเอาไปบันทึกแค่ Full เอช ดี เสียตังค์โดยเปล่าประโยชน์นะครับเลือกให้มันถูกประโยชน์ที่เราต้องการใช้วางตำแหน่งให้มันถูกตามฟังก์ชันที่กล้องมี มาดูการติดตั้ง AION V คันนี้กัน
ทีนี้มาดูกันก่อนนะครับสำหรับตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไม สี่ เค Omni นะครับตัวนี้เป็นกล้องหน้าและกล้องหลังใช้เซ็นเซอร์ Sony ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับมาดูในร้านกันว่าตัว เจ็ดสิบ ไม Omni สี่ เค ตัวนี้เรามีอะไรบ้างนะครับสาเหตุที่เราต้องซื้อกล้องจากศูนย์ตัวแทนและติดตั้งที่ศูนย์ตัวแทนเลยเพราะว่าเราจะได้ระยะ การรับประกันที่ดีนะครับและตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่แถม memory และตัวฟิลเตอร์ลดแสงสะท้อนด้วยเหลือไม่มากแล้วนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากติดตั้งเจ้ากล้อง Omni สี่ เค ตัวนี้โปรโมชั่นนี้มีเฉพาะหน้าร้านเท่านั้นนะครับเวลาที่เราติดเจ้า Omni สี่ เค แล้วเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ต่างๆพ่วงมาให้เช่นการหันกลับมาถ่าย Vlog การเซลฟี่หรือการสั่งกล้องให้หันทางซ้ายหันทางขวา แม้กระทั่งปิดและเปิด Wi-Fi กล้องก็สามารถทำให้เราได้แต่ชุดคำสั่งนั้นต้องเป็นชุดคำสั่งภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตัวกล้อง Omni สี่ เค ตัวนี้เป็นกล้องที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นเดิมรุ่นเดิมจะให้ความละเอียดแค่ Full เอช ดี และมีเพียงกล้องหน้าอย่างเดียวตัวนี้เป็นกล้องหน้าและกล้องหลังแถมเป็นกล้อง สี่ เค กล้องหลังเป็นเซ็นเซอร์ Sony อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้เมื่อเราใช้เซ็นเซอร์ Sony ตัวใหม่ ก็จะมีระบบเพิ่มขึ้นมาให้คือระบบ เอช ดี อาร์ ระบบนี้จะชดเชยแสงเวลาที่เราเข้าพื้นที่มืด หรือช่วงที่มีการสลับแสงเข้าอุโมงค์แสงน้อยแล้วมาแสงสว่าง ตัวกล้องก็จะปรับสมดุลแสงให้เราเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เขาเลือกตัวโมดูล สี่จี ด้วย ดังนั้นกล้องจะทำงานในโหมดจอดรถ และสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ด้วย
ตอนนี้ก็เป็นการเก็บสายกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวกล้องหน้ายัง กล้องหน้าก็รื้อค่อนข้างเยอะ ถ้าเราใช้ตัว โมดูล สี่จี นะครับ สายกล้องหลังก็เก็บ ไปด้านในนะครับ จริงๆมันจะอยู่ด้านในเห็นเราใส่ข้างๆแต่มันอยู่ด้านใน ถ้าเกิดใครจะทำระบบบันทึกตอนจอดหรือระบบ ดูออนไลน์นะครับ ก็ ต้องมีเวลามานิดนึง ครับ จะได้ทำรถให้มันเรียบร้อย สำหรับ AION V นะครับ อย่าลืมนะว่าใครจะทำระบบนี้ก็ประสานกับศูนย์ก่อน
มาดูภาพจากหน้าจอมือถือกันบ้าง ตัว Omni สี่ เค ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเข้าแอปแล้วจะได้ภาพแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่าภาพมีความคมชัด ขนาดมองผ่านมือถือตอนนี้ ยังไม่ใช่ความละเอียดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะโหลดจาก Memory นะครับ ภาพยังให้ความคมชัดได้เต็มที่เลย สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะติดตั้งติดต่อมาเลย ไลน์อยู่ท้ายคลิป
ตอนนี้เราขั้นตอนการเก็บสายนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการรื้อของตัว AION V เนี่ยรื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิด ใครจะใช้ระบบนี้ก็ต้อง ต้องเผื่อเวลาไว้มากๆสำหรับการทำงาน คันนี้นะครับ ลูกค้าได้ประสานงานกับทางศูนย์เรียบร้อยแล้วว่าจะ ทำระบบบันทึกตอนจอด แล้วก็ ใช้การติดตั้งแบบต่อชุดฟิวส์นะครับ ดังนั้นไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำก็ทำนะครับ จริงๆทำอ่ะทำได้ ใครอยากจะทำก็ทำได้ พอเวลามีปัญหา ก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบกัน นะครับ ไม่มีปัญหาหรอก อยู่ที่ว่า ลูกค้าจะยอมเสียเวลากับมันได้ไหม เขาศูนย์ปฏิเสธลูกค้าก็ต้องฟ้อง นะครับ ถ้ามัน ถ้ามันเป็นความผิดพลาดจากงานติดตั้ง คนติดตั้งก็รับผิดชอบ ถ้ามันเป็นความผิดพลาดจาก รถยนต์ศูนย์รถยนต์ก็รับผิดชอบนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันจะชี้ชัดอยู่แล้วว่า มันเกิดปัญหาที่สาเหตุใด
ในส่วนของการติดตั้งหน้าร้านนะครับ คันหนึ่งจะใช้เวลาในการติดตั้งประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ ในการติดตั้งกล้องมาตรฐานคือกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ คันที่มีการเชื่อมต่อพิเศษ เช่น มีการใช้ชุด field tap มีการต่อกล้องเป็นกล้องแบบสาม Channel กลุ่มนี้จะใช้เวลาในการติดตั้งมากขึ้นนะครับ ก็ให้ลูกค้านัดหมายล่วงหน้าก่อนที่จะเข้ารับการติดตั้งนะครับ สำหรับลูกค้าที่สงสัยนะครับว่าทางร้านเป็นร้านติดตั้งอย่างเดียวหรือเปล่า รับจ้างติดตั้งหรือร้านยังไง ทางร้านเป็นศูนย์ตัวแทนในการติดตั้งกล้องติดรถยนต์หลายๆแบรนด์นะครับ รวมถึงแบรนด์ของ เจ็ดสิบ ไมล์ และ ddpai ด้วยนะครับ เราเป็นศูนย์ตัวแทนดังนั้น คนที่สั่งซื้อกล้องพร้อมติดตั้งจากทางร้านนะครับ ก็จะได้ระยะเวลาในการรับประกันตามเงื่อนไขของศูนย์เลย มากกว่าเดิม เป็นจากหนึ่งปีเป็นสองปีนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย ส่วนงานติดตั้งมีการรับประกันจากทางร้านแน่นอน ส่วนคนที่บอกว่ายังไม่สามารถเลือกรุ่นกล้องได้นะครับ อยากเห็นกล้องตัวจริงโมเดลต่างๆของหลายๆแบรนด์นะครับ ก็สามารถนัดหมายล่วงหน้าและเข้ามาดูที่หน้าร้าน เลือกที่หน้าร้านได้นะครับ ทางเรามีกล้องไว้บริการนะครับ ขอให้นัดหมายล่วงหน้ามาก่อน เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าและให้คิวไม่ไปชนกันกับลูกค้าท่านอื่นนะครับ
โอเค ตอนนี้ตัวกล้องติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องของตัว Omni สี่ เค ตัวเนี้ยจะติดตำแหน่งตรงกลางนะครับ สายเก็บไว้ในกล่องนี้ แล้วก็ตัวโมดูล โมดูลจะมาวางตำแหน่งนี้นะครับ ที่วางตำแหน่งนี้เพื่อเรื่องของการรับสัญญาณ แล้วก็การปิดเปิดซิม ดูไฟสถานะนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปซ่อนนะ ตัวนี้นะครับ สายก็จะเก็บเข้าด้านล่างทั้งหมดเป็นชุด field tap นะครับ ดังนั้นมันจะไม่มีสายอะไรเหลืออยู่เลยนะครับ ส่วนกล้องหลัง เดี๋ยวเราดูผ่านแอปกัน เราดูผ่านแอปนะครับ เราก็เลื่อนไปที่ตัวนี้เชื่อมต่อกล้องเข้าไปก่อน เดี๋ยวพอเชื่อมต่อกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะดูผ่านแอปพลิเคชันได้ แต่ถ้าเราอยากดูหน้าจอก็ดูตรงนี้นะครับ อ่ะ พอเวลาเราเชื่อมเข้ามาแล้วกล้องหน้ากล้องหลังเราก็สวิตช์ดู นี่กล้องหลังเราสวิตช์ดูนะครับกล้องหน้าก็สวิตช์กลับมา นี่ตัว สี่ เค นี้เป็นตัวที่มีกล้องหลังด้วยนะถ้าเราต้องการหัน เราก็กด อ่า กล้องมันก็จะหัน อ่า เนี่ยหรือเราต้องการให้มันหันทีเดียวเลยก็ได้ เช่นเดียวกัน อ่า แล้วก็รองรับคำสั่งเสียง ที่เป็นคำสั่งเสียงภาษาอังกฤษนะครับ ก็มีคำสั่งเสียงด้วยที่มาเกี่ยวข้องสำหรับคนที่เลือกกล้อง เจ็ดสิบ ไม ตัว Omni สี่ เค เนี่ยถือว่าคุ้มนะครับในสำหรับยุคนี้นะเพราะว่าของเดิมอ่ะเป็นแค่กล้องหน้าอย่างเดียว ของใหม่อ่ะเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังซึ่ง การใช้งานของมันมันจะตอบโจทย์คนใน ยุคนี้มากกว่าเพราะเราไม่ได้ต้องการแค่กล้องหน้าอย่างเดียวเราต้องการกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับส่วนไอการที่จะเอากล้องหลังมาบันทึกที่อื่นอันนั้นเรื่องของลูกค้านะครับแต่โดยหลักแล้วกล้องในปัจจุบันเนี่ยควรเป็นกล้องบันทึกด้านหน้าและกล้องบันทึกด้านหลังนะครับสำหรับ กล้องกลุ่มที่ราคาไม่แพงที่ชูราคาว่าราคาถูกราคา สองพัน ราคาพันกว่าบาท อันนั้นอ่ะให้เรานึกง่ายๆว่าเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวและประสิทธิภาพมันออกแบบมาสำหรับ รุ่นเริ่มต้นเท่านั้นนะครับถ้าเราต้องการกล้องที่มีเฟสที่ดีกว่านั้นให้ขยับงบประมาณขึ้นนะครับเช่นเดียวกับรถ อันนี้สำหรับ งานติดตั้งตัว Omni สี่ เค นะครับก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักมาทางร้านได้นะครับก็มาติดตั้งได้หน้าร้านแล้วอยู่ตรงโซนรามอินทราสายไหมจตุโชตินะครับอยู่โซนนี้แหละ search ใน map เจอเลยนะครับแต่ถ้าจะมา นัดหมายล่วงหน้าผ่านทาง ไลน์ Official ของทางร้านนะครับเน้นนะครับถ้าจะมานัดผ่านทาง ไลน์ Official ของทางร้านเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าลูกค้ามีกล้องมาเองหรือจะมาดูกล้องที่ร้านหรือเลือกกล้องเฉพาะเอาไว้และต้องการติดตั้งกล้องแบบไหน ทักส่งรายละเอียดกันมาก่อนนะครับเพื่อเวลามาหน้างานแล้วเนี่ยเราจะได้ปฏิบัติงานได้ทันทีลูกค้าก็สามารถ ชิลๆร้านมินิมาร์ทได้ร้านกาแฟได้หรือทานอาหารรอได้หรือใครบอกว่าอยากจะนั่งพักนอนพักอยู่ในร้านก็มีห้องรับรองเช่นเดียวกัน
มาดูโมดูล สี่จี กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ ไมล์ ยู พี ศูนย์ สี่ นะครับ เป็นโมดูลสำหรับใส่ซิมการ์ดที่สามารถทำให้กล้องดูออนไลน์จากที่ไหนก็ได้นะครับ ต้องสั่งเพิ่มตัวนี้เป็นออปชันนะครับ ของกล้องรุ่นท็อปต่างๆ จะใช้กับตัวนี้ได้ ตัว Omni ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ลูกค้าสามารถดูทางไกลจากที่อื่นมาได้ ไฟสถานะของโมดูลเป็นสีเขียวแสดงว่า พร้อมสำหรับการดูออนไลน์แล้วนะครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจกล้อง Omni สี่ เค นะครับก็สามารถมาติดตั้งที่ร้านได้คันนี้เราติด AION V นะครับ ใช้สาย สี่ เค ดังนั้นตัวนี้จะใช้การเชื่อมต่อแบบชุดฟิวส์นะครับ ก็อย่าลืมประสานกับทางศูนย์ที่ลูกค้าออกรถมาก่อนว่าเราจะทำแบบนี้นะ ให้เขาอนุญาตก่อนนะครับ แล้วก็พบกันที่นี่